นี้เราจะให้ฮั่นกับ Panpan นะครับแก้ข่าวหน่อยข่าวเยอะเหลือเกิน
ก่อนจะแก้ข่าวเมื่อกี้ท่าเต้นผมชอบมากอยากจะถามว่ามันเป็นท่าเต้นแบบสไตล์ไหนครับ Panpan ก่อน
เขาเรียกสไตล์ไหน
ก็เป็นแบบฟรีสไตล์นะคะตอน concept free form ก็คือมีแบบ
ฟรีสไตล์
hip hop มีอย่างของพี่ฮั่นเนี่ยใน MV ก็จะมีการใช้นิ้ว
ครับเอานิ้ว นะยังไงโชว์หน่อยฮะ
finger tapping
เต้น
ได้
อ๋อ
ครับให้หนึ่งค่ะ
เขาเรียกว่า tutting ใช่ไหม
ใช่ครับ cutting ครับผมหรือว่า finger touch อะไรเงี้ยครับ
ไม่คือภาษา ใบ้
ของฮั่นจะเป็นแบบนี้แล้วของน้อง Panpan เมื่อกี้เห็นตัวอ่อนมี
โอ้ยตีลังกาเลย
ตีลังกายกขาหมุนตัว
สุดยอดเลยตีลังกาด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเป็นนักยิมนาสติก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็โอ้โหเนี่ยก็อยากจะดึงแบบอะไรที่เราแบบทำได้อยู่แล้วมาแล้วก็มีการเรียน
ครับ
B-boy เพิ่มด้วยค่ะ
อ๋อแต่ว่าแบบใส่กันหนักกันนะฮั่นถามจริงมาร่วมงานกับน้องที่น่ารักแบบ Panpan เป็นไงบ้าง
โอ้หนักใจมากครับ
ครับหนักใจเพราะอะไร
หนักใจยังไงครับ
ไม่ใช่หนักใจเพราะว่าน้องเก่งนะเป็นนักยิมทีมชาติมาเราก็ไปเรียนยิมเพิ่มเติมเสริมความรู้เพื่อที่จะมาเจอกับน้อง
ครับ ครับ
Panpan นะแล้วก็ต้องบอกว่า น้องเป็นเด็กที่น่ารักนะครับพูดอะไรก็ไม่ฟังสักอย่าง
เฮ้ย
มันน่ารักตรงนี้แหละ
ฟังดิ
พูดอะไรก็ฟังตลอดนะครับผมก็คือได้ทำงานด้วยก็มีความสุขครับ
ครับ ครับดีเลยเดี๋ยววันนี้สองคนเนี่ยก็มาแก้ข่าวกันหน่อยเพราะว่า
ต้องมาแก้ข่าวกันข่าวแรกเลย
พาดหัวข่าวแรกครับลือสนั่นแกงส้มน้อยใจครับ Panpan คู่นี้ น้อยใจอะน้อยใจจนหนีไปกาลาปากอสเลยเห็นไหม
น้อยใจอะไรไปกาลาปากอส
ทำงาน
แต่เขาส่งข้อความมานะ นี่ผมขึ้นเครื่องนานมากเลยแบบตอนนี้แบบเจ็ตแลกนะ
มีแบบ FaceTime คุยกันไหม
ไม่ ก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำงานครับ
เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับน้อง Panpan แกงส้มพูดถึงผลงานของเราบ้างไหมฮะท่านครับ
ก็คือ
งอน
ไม่มีคือแกงส้มเขาบอกว่าแบบว่าผลงานแบบฟังแล้วนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าสนุกดีแล้วก็แบบท่อนแรปเขาบอกเอ้ยแบบเก่ง
ครับ
ท่อนแรปแต่งเอง
ขึ้นนะแต่งเองได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผม
ใช่เพราะว่า
โอ้ยเจ๋งเนี่ย
ท่อนแรปแต่งเองนะ
นิกกี้บอกมันมากชอบ
มันมากถามจริงท่อนแรปตอนนั้นเราได้แบบแรงบันดาลใจหรือว่าได้อะไรครับถึงมาคิดท่อนแรปเพลงนี้ครับ
ก็พอดีอยากจะแต่งงานก็เลยมาแต่งเพลงก่อนแล้วกัน
ชอบใจมันใหญ่ ชอบ
ล้อเล่นนะล้อเล่น
อยากแต่งงานตอนอายุกี่ขวบครับ
กี่ขวบ
อะไรนะครับ
ขอเป็นปีแล้วกันพี่
อยากแต่งงานตอนอายุกี่ปีฮะ
โอ้ยของพวกนี้มันตอบกันไม่ได้หรอกครับใช่
ยังนะ
ปีหน้าพี่ฮันก็แต่งแล้ว
แต่งเพลงก่อนแล้วกันเนื้อหาของท่อนแรปเมื่อกี้เนื้อหาประมาณไหนครับท่านครับ
ครับ คือ ให้ไม่ต่างจากเดิมคือเขาเรียกว่าในพื้นฉบับเดิมเนี่ยเขาจะมีคำว่าตั้งเยอะตั้งเยอะตั้งเยอะชอบเธอตั้งเยอะคือเป็นลายของคอรัสเราก็คิดว่าหยิบยกประโยคนี้มาใส่ในท่อนแรปที่เราอยากจะแต่งด้วยมันจะได้ไม่ทิ้งกลิ่นอายเดิมของเพลงอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มเสริมเติมแต่งในความเป็นตัวของ
ครับ อ่า ครับ
Panpan ของตัวผมเข้าไปก็อยากให้มันเป็นการแรปที่เหมือนถามแล้วก็ตอบกันไป
ครับ
อ
มา
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยมีถามตอบกันด้วยแต่ว่า
ืม ก็คือแรปแล้วน้อง Panpan ร้องต่อไง
เมื่อกี้ได้ดูโชว์แล้วว่า
เออ
Panpan เนี่ยดูมีความสุขมากเพราะว่าเขาบอกว่า Hunz เนี่ยเป็นไอดอลของน้อง Panpan ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะก็เคยแบบไปร่วมงานกันตอนคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดค่ะตอนนั้นพี่ฮั่นยังไม่เป็นเดอะสตาร์เลยค่ะยังเป็นแดนเซอร์อยู่ยังเป็นครูสอนเต้น
ครับ ครับ ใช่ผมไม่เจอ Hunz ตั้งแต่เป็นครูสอนเต้นนะ
แล้ว Panpan เนี่ยก็ ไม่ได้เป็นแดนเซอร์ด้วยซ้ำไปเป็น extra เฉยๆ
Panpan นั่นเหรอ Panpan extra เหรอ
เป็น extra ในคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดค่ะแล้วเราก็แบบดูว่าแบบในตอนนั้นเรายังเต้นไม่ค่อยเก่งแล้วก็ดูว่าครูสอนเต้นแบบมันจะมีกลุ่มครูสอนเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ว่าโอ้โหเขาเต้นเก่งมากเราอยากเป็นแดนเซอร์สุดๆเลยตอนนั้นใช่ค่ะเราก็เลยเริ่มมาเต้นแนว
ครับ
street เริ่มมาเต้นจริงจังมากขึ้น
แล้วคือรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะทำโปรเจกต์
เออ
ก็เคยเห็นพี่ฮั่นแบบว่าในกลุ่มแดนเซอร์อย่างเงี้ยค่ะ
นี้ไหม
ครับ
ที่บอกว่าเนี่ยพี่ฮั่นเป็นแบบครูสอนเต้นที่เต้นเก่งมากใช่ค่ะแล้วก็มีคนชื่อฮั่นเนี่ยมาประกวดเดอะสตาร์ก็ต้องเป็นพี่ฮั่นคนนั้นแน่เลยใช่ก็ใช่
ครับ
ก็ติดตามมาเรื่อยๆตั้งแต่เจอวัน่นั้น
จริงๆใช
ใช่เพราะว่า
แน่
Hunz เนี่ยผมไปเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเมื่อก่อน Hunz เราผมยาวอย่างนี้ Hunz ทุกคนตอนนั้นไว้ผมทรงเดียวกันหมดเลยนะ ทรงนี้เหมือนกันนะครับก็แบบโดยส่วนตัวเราแบบมุมมองในการมองพี่ Hunz พี่ฮั่นเป็นคนยังไงบ้างครับน้อง Panpan ครับ
ก็พี่ฮั่นเก่งมากเลยค่ะแบบว่าดูพี่ฮั่นแบบ
ครับ
move เยอะใช่ไหมแต่ว่าความจริงพี่ฮั่นเวลาทำงานเขาทำงานจริงๆแบบตอนนั้นเนี่ยไปอัดรายการไม่ใช่อัดรายการอัดเสียงกับพี่พลแล้วพี่ฮั่นเข้ามาถึงปุ๊บร้องได้เลยอ่ะคือเหมือนพี่ฮั่นทำการบ้านมาแบบ
ครับ เหรอ
คือร้องแบบแป๊บเดียวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆซ้อมมาตั้งนานแล้วแต่ทำเหมือนแบบเข้ามาแล้วแบบเฮ้ย
ทำโปร
แบบ ใช่
แล้วพอเข้าไปอ่านรอบสองรอบเสร็จเลย
ก็เลยแบบดูโอ้โหโปรอ่ะกว่าเราจะอัดได้ตั้งหลายชั่วโมง
เพลงนี้ใช้เวลาอัดนานไหมครับ
ไม่นานครับประมาณ4 เดือนกว่าๆ
เฮ้ยใช่4 เดือนเลยเหรอ
พูดเล่นไม่นานครับก็ ของผมไปก็
ครับ
ของผมจริงๆช่วงที่เรามาเนี่ยเราอยู่ในช่วงแรปก็เลยไม่น่าจะนานมากก็คือเวลาเขาอัดเขาจะต้องอัดคิวกันให้จบเลยแต่ว่าอย่างของ Panpan เนี่ยเขาจะมีก่อนหน้านี้ด้วยอย่างเงี้ยคือเหมือน
ใช่
Panpan ได้ไปอัดก่อนแล้ว
ก็อัดเสียงกับพี่ฮั่น
ครับ
พอพี่ฮั่นมาปุ๊บเราก็อัดท่อนแรปด้วยกัน
อ่า
ใช่ค่ะที่พี่ฮั่นเขาได้แสดงมา
และแบบร่วมงานกับพี่ฮั่นเนี่ยในมิวสิกวิดีโอเนี่ยมี dance มีเต้นกันเต็มเลยเพราะว่าเขาเนี่ยมีฉายานะ Prince of Dance อย่างนี้ให้คำปรึกษาอะไรน้องเยอะไหมครับเรื่องเต้นเรื่องอะไร
อ่า
เมื่อกี้เพิ่งช่วย
อย่างนี้
blocking ไป
blocking ตรงนู้นเหรอ
พี่ฮั่นเขา ช่วยแนะนำหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบด้านการทำงานแล้วก็ด้านแบบการเข้ามาอยู่ในวงการศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ครับต้องแบบต้องตามพี่ Hunz เพราะตอนนี้เนี่ยไปตามงานอีเวนต์ทุกงานนะมีพี่
เออ
Hunz ทุกงานเลย
จริง
ไม่รู้พี่ Hunz เอาเงินไปเก็บไว้ไหนตอนนี้ อีเวนต์เยอะมากเลยพี่ Hunz นะครับ
ก็จะเอาเงินไปซื้อรถของคุณนะครับ
โอ้ยัง
ขายรถอยู่ขายรถอยู่ใครต้องการซื้อต่อก็ได้
เอาทำงานแบบภาพของเราที่สองนะ
ข้อต่อที่สองนะครับนี่ Hunz เตรียมอำลาวงการเพลงนะครับบินไปเรียนเต้นที่ญี่ปุ่น
จริง ไม่ได้อย่าใช้คำว่าอำลาเลย เพราะว่าถ้าอำลาเดี๋ยว จะไม่ได้เจอกันตามงานอีกนะ ไม่คือเขาเรียกว่าพอดีวางแผนไว้นานมากแล้วว่าจะไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยผมกับทีมแต่ว่ามันเหมือนว่า พอเรารอในเรื่องของงานเนี่ยให้มันลงตัวมันก็บางทีมันก็ยากเพราะว่า มันบางเดือนมันมีเทศกาลมีอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยคิดว่าบางทีก็ต้องแบบตัดสินใจนิดนึงต้องบางอันต้องยอมแล้วก็งานที่เรารับไว้แล้วเนี่ยก็มาดูตามตารางคิวเราก็เหมือนแบบ
มีงานมาเรื่อยๆ ใช่
เคลียร์ได้แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะไปในเร็วๆนี้
ครับ
แล้วคือทำไมถึงอยากไปเต้นที่ญี่ปุ่นนะครับคือสไตล์มันเข้ากับเรา
ถ้าในสังคมเต้นเนี่ยก็หลายๆคนก็
จะไปเต้นอย่างเดียวไปทำอย่างอื่น
คือถ้าในสังคมเต้นเนี่ยเขาจะบอกว่าที่นู่นมีหนัง AV ขายเยอะ ไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าสังคมเต้นที่นู่นเป็นอะไรที่แบบดีมากๆก็เลยคิดว่าถ้าไปเรียนที่นู่นดีกว่า
ครับกะว่าจะไปอยู่นานไหมท่าน
ไม่นานครับไม่นานมาก
นะ
ไม่นาน
กลับมามีแฟนใหม่ชื่อโซล่าเอา แล้วที่แฟนๆไม่คิดถึงนะครับถ้าเกิดท่านไปเรียนเต้นที่ญี่ปุ่นคิดถึงไหมฮะ
มีคนนึงส่ายหน้ามา
ไม่คิดถึงไม่คิดถึง
นี่มีภาพที่คุณ Hunz ไปญี่ปุ่นมาด้วยนะครับเดี๋ยวเปิด
นี่เขาบอกว่าไปเต้นอยู่กลางถนนด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับนิดนึงครับ
ตอนนั้นคือไปนี่ตอนนั้นไปกับใครเพราะว่าเรามีทีม IPH ของเราเนี่ยใช่ไหมฮะนี่คือไปเต้นอยู่ตรงไหนครับท่านครับ
ครับ เป็นเมืองชื่อเมืองอะไรไม่รู้ครับ
ดีดีครับ
มีชิบูย่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ชินจูกุที่เราไปก็ส่วนใหญ่เป็นเมืองหลักๆเวลาคนไปเที่ยวก็จะไปที่นั่นแหละ
นี่คือ Hunz เขาอยากไปเรียนเต้นเพิ่มที่ญี่ปุ่นแล้วแบบน้อง Panpan นี่แบบเรียนเต้นหรือว่าอะไรที่อยากเรียนเพิ่มไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือก่อนหน้าที่จะถ่าย MV เนี่ยเราก็ไปซุ่มซ้อมค่ะเรียน B-boy กับทาง dance ใช่ค่ะก็กลัวสู้ไม่ได้ก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มค่ะแต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะไปลองดูที่อเมริกาเหมือนกัน
เหรอ
ใช่พี่ Hunz ก็อยากไป
ก็กะว่าถ้าเกิดจบจากญี่ปุ่นแล้วแบบเร็วก็อาจจะไปอเมริกาต่อ
เหรอไปเรียนเต้นเลยเหรอ
ได้เต้น
ดีนะถ้าเกิด ไปแล้วเดี๋ยวเอารายการ OIC ไปด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ได้แต่จ่ายค่าตั๋วเองนะ เองนะ
ค่าตัวเดี๋ยวให้แม่แหวนจ่ายให้ นะ แบบนี้ดีกว่านะครับวันนี้มารายการ OIC ของเราครับสนุกมากครับได้มีหลายๆอย่างแต่ว่าแน่นอนครับเดี๋ยวก่อนจากกันไปก่อนไปเซ็นลายเซ็นอันกิ่งนะครับให้ Panpan แล้วก็ Hunz เนี่ยฝากผลงานหน่อยนะครับกับซิงเกิลนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษครับผม
ครับผม
ค่ะก็ขอฝากซิงเกิลใหม่นะคะของ Panpan กับพี่ Hunz ด้วยนะคะชื่อว่าเพลงสักนิดนะคะก็คือเป็นการเอาเพลงของพี่ทาทายังเนี่ยมา cover ใหม่ในเวอร์ชันที่เป็นเรามากขึ้นค่ะก็ซิงเกิลนี้เต้นยับมากๆนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆค่ะ
ครับ
ดาวน์โหลดก็ดอกจัน1230909แล้วกดโทรออกครับ
อุดหนุนของแท้กันนะครับ
ของแท้
ดู MV เยอะ วิวกัน
นะครับไปดู YouTube เพลงนี้เสร็จแล้วอย่าลืมแวะไปอ้อน
เว้นไปสักหน่อยก็ดีครับ
ปล่อยมาสักพักเล่นนาทีตกกันทีเยอะ นะครับแน่นอนครับเป็นธรรมเนียมครับของรายการเราครับ Panpan และก็ Hunz ครับ
เซ็นให้หน่อยครับ
ฝากลายเซ็นหน่อยครับ
ครับผม
แขกรับเชิญของเราครับเชิญครับ นะครับยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผลงานของ Hunz นะครับแล้วก็น้อง Panpan นะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนนะครับของรายการ OIC นะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณนะครับแฟนคลับของ Hunz และ Panpan นะครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้สนุกมากดูทั้งโชว์นะครับแล้วก็พูดคุยกัน
ใช่เราสองคนก็มีความสุขนะครับเพราะว่าเวลาถามคำถาม Hunz เนี่ยตาจะแอบมอง Panpan ตลอด
ดูมีความสุขกับทุกเบรกเลยอ่ะ
นะครับส่วนวันนี้ครับมีหนึ่งเพลงครับที่อยากมอบให้ครับรักเอ่ยจากไดโนเฟนสวัสดีครับ